บ่อยู่
ไปจั่งใดน่ะ
ไปหลิ้นบุญ
เอ้า
คือน้องว่าหั้นแหละ มื้ออื่นเพิ่นต้องไป เพิ่นสิปั่นรถถีบ
เออ ได้รถถีบแล้วไปเลยบ่
คันบ่มีรถถีบไปไสเพิ่นไปอยู่บ่
ไป เพิ่นก็ไปนำอันแม่นางแขวเหียนนั่นเด้
นางแขวเหียน
แล่นไป
โอ้
แล่นไถเพิ่นไป
หลายทางเลยแหละบาดเทื่อนี้
เนาะ
กี้ยังว่าประจำอยู่กับที่เนาะ
แม่น คือหว่างใดนี่เพิ่นก็เอารถเจ้ขึ้นมารถเพิ่นติดบ่ได้
เนาะ
ปะอยู่หั่นแต่คืนนี้พุ้น
เออ ซั่นบ่
ก็ถือว่าคันว่าเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่หั่นก็คิดยากอยู่แหล้วเนาะ คันว่าสิกลับไปเฮ็ดกับบ้านพี่น้องเอ้ย คันว่าสิกลับ โอ้
เอาปีนหัวยังมาดิ
หากำลังเห็นนะ ผัวสาวทองมีเนาะ ไปสิไปเวียกแล้วบ่
นี่แหละ เพิ่นถ้าเอารถไปส่งเขา
โอ้ โดย ไป ไปเถอะเนาะ
บ่ได้แล้วรถ
เอา ไปลอง
มาเข้าแล้วประตูพี่ไอ้
เอาเนาะ ถือว่ามามื้อนี้ก็พบเจอทั้งอันผัวสาวทองมีเพิ่นแน่เนาะ แล้วก็พาไปเวียกไปงานพี่น้องเอ้ย ฮะ มื้อนี้ก็จั่งใดก็คือว่าเนาะ มุ่งหน้าเข้ามาหาทางสาวทองมีเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ทางทีมงานก็อาจจะมาร่วมตัวกันอยู่นี่เบิดแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ก่อนอื่นเบิดเด้อ ทักทายสบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ป้าลุงกันเบิดสู่ผู้สู่คนเบิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่ที่ทางเฮือนซานเนาะ บ้านสีฟ้าพี่น้องเนาะ อยู่เฮือนสาวทองมีเพิ่นนี่แหละเนาะ ก็ถือว่าจั่งใดเนาะ ทางทีมงานมีนัดมีรวมตัวกันเนาะมื้อนี้
นี่เฮือนสาวดำสิ เฮือนน้องทองมีสิ
ไป เดี๋ยวถามไถ่กับทางสาวทองมีเพิ่นก่อนเนาะ ทางสาวดำไว้ลงมาเล่นมาหัวนำบ่มื้อนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเนาะพี่น้องเอ้ย
ได้บอกหมู่มากินข้าวบ่กินหยังเด้อ บ่ต้องกินหยัง
ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ
เอา พากันนั่ง พากันนั่ง
โต โดย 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 สบายดี
สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน
กราบคักๆ แน่แม่บ่จิต <laughs> โอ้ยเนาะ เอา มื้อนี้ก็ขออนุญาตพี่น้องเนาะ เอาพร้อมๆ กันแล้ว ก่อนแล้วว่า
เจ้าสิทิ้งบ่ เอา นี่ได้ทิ้งอยู่ได้
เออ ได้ ได้ เอาเนาะ
ทางสาวดำบ่อยู่ติ
บ่อยู่
ไปจั่งใดน่ะ
ไปหลิ้นบุญ
เอ้า
คือน้องว่าหั้นแหละ มื้ออื่นเพิ่นต้องไป เพิ่นสิปั่นรถถีบ
เออ ได้รถถีบแล้วไปเลยบ่
คันบ่มีรถถีบไปไสเพิ่นไปอยู่บ่
ไป เพิ่นก็ไปนำอันแม่นางแขวเหียนนั่นเด้
นางแขวเหียน
เพิ่นเอารถ
โอ้
รถไถเพิ่นไป
ผู้ส่งจดหมายให้บ่าวเผยว่านี่หั่น
มาแล้วป่าน
น้องดำบ่
หักยังได้ทางอันแม่อันน้องผ้าใสเพิ่นได้โทรหาน้องว่ายังบ่ทันมาว่ะ
เออ
น้องดำเราแฮงกระเต็กแล้วรถส่วนโตเราก็เชิงแน่เลย
เออ
ไปเมาแต่เช้าเลยนะเนาะ
แม่น
ลุยแต่เช้าเลย
พากันไปเบิ่งอยู่ในไปเบิ่งในเฮือนไป
เนาะ น้องดำบ่อยู่ ถือว่า มีแต่เอื้อยเพิ่นนี่แหละเนาะ
ถือว่าทางน้องดำนี่ขอตัวไปเที่ยวก่อนมื้อนึงเนาะ บ่ติแล้วแหละพี่น้องเอ้ยได้รถใหม่ไปหาโบกมือบ๊ายบายสุดทาง
มุกคงแน่ดิ
เบิ่งในคลิปไอ้เตียงยังไปได้ครัวอยู่
โอ้เมื่อยบ่เนาะไกลเติบเด้เนาะ ไกลเติบเด้เนาะ
ไกลเติบได้
โอ้บ้าน
บ้านหนองพุงเนาะ
หนองพุงไกลเติบบ้านตู้เนิร์ดพุ่นแหละ
บ้านแม่เฒ่าเนิดบ้านแม่เฒ่า100 ปี
วันไม่เท้า100 ปี
แต่ว่าเราเสียแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเขามาได้บ่ว่าซั่น
เนี่ย
จะเซิร์นอยู่แถวอัน
ไปยังอะนะฮะโต
เขามาได้บ่
เดี๋ยวเข้ามานี่บ่ โดย เสียใจนำเด้อผู้สาวเจ้าบ่อยู่มื้อนี้ <laughs> ผู้สาวเจ้าบ่อยู่เสียใจนำบ่ <laughs> ไปนำบ่ติ
ไปดึงแขนอยู่งานบุญเลยวะแล้วกำลังพ่อนอยู่หรอเอาแล้ว
อืม
จกมันได้เกือบคือไป
เออ เอา เอาเฮ็ดไสเอ้า เดี๋ยวสองมือบ่แม่นบ่ เออ
บ่
ระวังเหยียบตะปูไว้เนาะ
ได้
อืม
กินข้าวเที่ยงเลย
ยังอ้ายเอ้ย
ยังบ่
โดย
มีหยังกินมานี่
ได้อันปิ้งไก่ตอนเช้ากันว่าชาวบุญกับเบ่าวทองมีมาแว
กินไก่ แล้วว่ามีบ่
โอ
โดย้เพิ่นได้อันปิ้งไก่กับส้มผักมาต้อน
พ่อน้องดำอยู่บ่
บ่เพิ่นว่าบ่พอ
พ่อคือเก่า
เออ
ไปจะดึกกันดิ
ไผมาก็บ่พอแม่นบ่มื้อนี้
ไป 8 โมงเพิ่นออกไปนะ
เออเออ
น้องก็ว่าน้องโทรไปเช้านี้แต่เว้ยว่าผู้บ่าวเพิ่นสิมาถาสัมภาษณ์เจ้าเด้อเจ้าบ่มาบ่เพิ่นว่า
อ่า
จักหน่อยจักหน่อย
อ่า
ไปเรียนก่อนดิ
จั กหน่อยแต่เช้าจนฮอดเที่ยง
โอ้จักหน่อยแล้วนี่ก็ถือว่าเฮิงเติบ
โอ้ <laughs> หน่อยชาวดำบ่ธรรมดาเด้อจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ
จังหน่อยจังหน่อยพี่ก็ก้อยเด้
เด้อ
จังหน่อยจังน้อยว่าซั่น
เออ
เอาไปเอามาจนเพล
ตะเวนเพลก็บ่มาเนาะ ก็
คือเรื่องรถเพิ่นเอาป้าไปใส่ก็
ขึ้นทางเฮือนเลยพี่อ้าย
ออก
อ
เพิ่นว่า
ไปเลย
อัน
ืม
น้องเจ้าได้รถได้ว่าเราเอาขึ้นจอดทางเฮือนผัว <laughs> อะไรหันรถเราเหี่ยวว่ะ
เนี่ย
เอารถจอดไว้ทางเฮือนเลยเนาะ
โดย
บ่อนไหนบ่อนไหนบ่อนในห้องเพิ่นนี่
อยู่ในนอกเด้อเพิ่นก็ออกมาในนอกมองเพิ่นดังไฟเพิ่นเด้
คิดว่าเพิ่นนั่น
บ่อนเพิ่นเอาไว้จอดไว้หั่นเลย
โดย
ว่าแน่เนาะ คือว่ามีสีเช็ดแมงงอดบ่อยู่ในเสื้อผ้าหน้าแพรเพิ่นช่วงยามฟ้ายามฝน
งูและอ้ายเอ้ย
งูบ่
โดยน้องขึ้นไปเมียนให้เพิ่น
อืม
มันเป็นปล่องบ่บ่อนแป้นน่ะมันเป็นจังได
ป่องเบิดแหละอ้ายเทิงห้องนอนเพิ่นในเช้าเขาก็มีป่องเด้
เห็นบ่
มีช่วงหนึ่งยามฝนตกแล้วน้องเห็นขี้เข็บมันไต่ขึ้นนะหั่น
อืม
น้องก็เลยว่าเจ้าอย่ายกเครื่องใส่เด้อ มันสิตอดเจ้าได้
แต่มันเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงนี่อันตรายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อันแรกจังว่าเว้าอยู่ว่า เราเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แต่บางเบิ่งลึกๆเนี่ยเป็นตาก็สงสารได้อยู่เนาะ
อืมแต่ตนเราอยู่
อืม
ได้โดนอยู่คนเดียวเด้
ติ
แบบว่าอารมณ์ดีนะอารมณ์ดี ยิ้มไว้นะบ่อะไรก็ได้เนาะ
ยิ้มสู้ไว้ว่า
ยิ้มยิ้มสู่เนาะ
ยิ้มสู้ ถือว่าเอ้ยว่า
คือแบบเพิ่นค่ะเป็นคนที่แบบว่าบ่อิหยังมากมายกับชีวิตหั้นนะ
แม่นบ่
มีกินแล้วก็กินมีนอนแล้วก็นอนโดย
แบบ ชิวๆเลยนะเนาะว่าง่ายๆกันเนาะ
คำบ่มีนี่ก็คือเบิดมื้อก็ได้เราบ่กินข้าวนี่นะ
เออ
เราก็เฮ็ดเวียกของเราไป
แม่นบ่
เออ
โดย
อืม
คันบางเทื่อเราบ่ได้มาหาเอื้อยเด้เอื้อยถามกินข้าวแล้วบ่ข้าวเราหมดเราก็ว่าเราก็บ่มาหาเอื้อย
อืม
อืม
แบบมีแล้วก็กินบ่มีแล้วอย่า
มีก็กินบ่มีระยะติเออ
แม่น
แบบง่ายๆเนาะ
โดย
อืมง่ายใครอดได้เนาะอดบ่ได้ชิบหายแล้ว
คือช่วงนี้เพิ่นนึ่งอยู่บ่ข้าวของเพิ่นเองอะ คือว่ามีข้าวอยู่เนาะเบาดีเบาบอดบ่
ถ้ามีเราก็นึ่งคือเราว่าละนึ่งมื้อละเทื่อบางเทื่อก็สองมื้อเทื่อหนึ่ง
แม่น หนึ่งตอนเช้ายาตอนแลงที่นะเนาะ
อืม
โดย
คนเดียวเนาะ
แม่นคนผู้เดียว
คนเดียว กินซ้ำที่กินพี่น้องเอ้ยเนาะ
พี่เอ้ย
อืม เบิ่งไปเนาะ ก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ คือมื้อนี้ก็มาหาทางสาวทองมีเพิ่นเนาะ ทีมงานมีเต้าโฮมกันมาหยังล่ะ
แม่นหยังแหละลูก
เลย
ไปเบิ่งลูกไปเบิ่งไปเบิ่งลูกไปเดี๋ยว
เอ้า
จังว่ากันผู้ใดเดียวทั้งบ่แสนเพิ่น เพิ่นมานำดังพี่น้องเอ้ยเนาะ มันมีหยังก็เดี๋ยวเรารอเบิ่งรอชมไปนำกัน
เนาะ
พอดีแหละเนาะกินข้าวโฮมพาเลยแล้วมื้อนี้
โดย
เสียที่แต่ทั้ง สะดำเพิ่นบ่อยู่เนาะ
โดย
โดย
มันเป็นจังไดเป็นงานแบบใดก็
เขาเอิ้นอันงานคริสต์มาสอ้าย
บ่
โดย
เออจัดงาน
อืม
ทำบุญบ้านเพิ่นหั้น
คริสต์มาสอีกแน่
มีคนขายคนหยังบ่
แหละ มีตลาดแหละ
ตลาดเป็นตะโอ้
เออ
ลูกก็ได้เนาะ
เออเออเออ
ลูกเราก็เที่ยวแต่ห้องเพลง
เอ้าบัดที่นี่ โอเคเนาะเรียบร้อยบัดที่นี่ ใส่ยาสลบแหละ
ยังอยู่
เออยังอยู่
สัญญาณบ่สัญญาณโทรศัพท์บ่
เออ
สัญญาณมันบ่นั่นเพิ่นให้
คือว่า
อืมคือเก่าคือสัญญาณแห้งอยู่นี่
เน็ตอยากเบิดเนี่ยนะอ้าย
เออ เออเออเออ ถือว่าทั้งน้องดำบ่อยู่มื้อนี้เนาะ ถือว่า ขอไปลิ้นไปเที่ยวก่อนเราก็ได้โดนๆเนาะ
โดย
ปีละเทื่อนะฟังคันสิแม่นก็ได้
ปีละเทื่อ
เราก็จะว่าคันบ่มีรถถีบนี่จะแทบสิฮอดบ่ได้ไปมันจะ
ไปเด้เพิ่นอัน
ไปก็ไปนำรถคนอื่นบ่
เออบ่มีก็ไป
แม่น
เออไปมันรถไฟแต่ก็
คือทางน้าสาวหั้นเพิ่นเอารถไถไปเพิ่นก็ได้โทรมาชวนน้องอยู่
อืม
คนมักม่วนเนาะคนอารมณ์ดีคนมักม่วน
เนาะ
หมูงามบ่
ถือว่ามื้อนี้ทางเราจักสิมาจักโมงเนาะ
อืม
ถือว่าไผเข้าไปก็แม่นบ่พอนะทางน้องดำมื้อนี้
ชีแรงๆเล่นน้องว่า
ตอนแลงๆค่ำๆเนาะ
โดย
คันได้ไปก็เป็นเบิดมื้อ
ย่านคุ้มมืออยู่เบิ่งนี่เนาะ
ไปจักโมงเช้านี่
8 โมงเช้าเจ้าเพิ่นออกเฮือน
8 โมงเช้า
เราหาจักว่าสิไปก่อนเขาซะบ่จัก
ป๊า
เราปั่นรถถีบไปได้ซะเขาคุณรถ
เออ
เออ
ไถนะเขาปาไป8 โมงเขาว่า
เออ
เออ
ยันเราออกก่อนเขาเราปั่นรถถีบ
เออ เนาะ จังใดคือว่าเนาะเพราะว่า มันดนๆจึงมีการมีงานแล้วก็ดนๆจึงได้ไป ให้อิสระแล้วก่อนมื้อนึงเนาะ
ให้เวลาเราเที่ยวก่อนบ่
ให้เวลาเราเที่ยวกัน
ขมุกขมุมแต่น้ำเตาห้วยเนาะ
<laughs> แม่น
เพิ่นแฮ่งเร่งอยู่หั้นนะว่าให้แล้วปีใหม่เราสิทันอยู่บ่
โอ้เพิ่นเร่งบ่
โดย
ยังบ่หลายปานใดดอกวะเบิ่งในก็ได้ของเรา
เออเอา
โอ้ยเผื่อหายเผื่อยิบอ้ายเอ้ยผู้เดียวหัวปิ่นหัวเวียนหั้นแหละ
เออ
อืม
มันก็บ่ได้ง่ายบ่ได้ขวัดนำอีก
เออเออ
ขวัดถ่านพอร้อนๆเลยเนาะ
โอ้บาดที่นี่เนาะ
อืม
เจ้าก็บ่เมื่อช่วยแล้วบ่ซะ
ยังบ่ได้เมื่อนะทางน้องกับเจ้เพิ่นก็สั่งความมาอยู่ได้อให้เมื่อกองพื้นว่ะ
เออแต่ว่าบ่พอใช้เมื่อเนาะ
<laughs> แม่น้องบ่ทันออกเมื่อ
อืม อืมอืมอืม คิดว่าสิได้กลับไปเฮ็ดอีกอยู่บ่เวียกนะบัดนี้
ก็โอ้ก็คือน้องว่าหั้นแหละอ้ายเอ้ย
เป็นจั่งใด
ยากนำกันไปกันมานี่แหละ
เออ
เออ รถรางพาหนะก็บ่มีเนาะ
คือแนวนี้แหละสมมุติน้องลงเฮ็ดเวียกกับผัวห่อข้าวลงกินผัดลูกผัดไปโรงเรียนผัดเพิ่นหับมาพี่
อืม
แล่นใต้แล่นเหนืออยู่ติ
แม่นหั้นแหละ
หลายทางเลยแหละบาดทีนี้
ยากอ้ายเอ้ยโดย
เนาะ
กี้ยังว่าประจำอยู่กับที่เนาะ
แม่นคือหว่างใดนี่เพิ่นก็เอารถเจ้ขึ้นมารถเพิ่นติดบ่ได้
เนาะ
ปะอยู่หั้นแต่คืนนี้พู้น
อืม
เออซั่นบ่
ก็ถือว่าคันว่าเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดีงานอยู่หั่นก็คิดยากอยู่แหล้วเนาะคันว่าสิกลับไปเฮ็ดกับบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อ โดย โอ้ยเฮ็ดเสร็จนำลูกบัดนี้
คันว่าสิกลับไปเฮ็ดก็ ลูกก็อยากไปเรียน
แม่น
อ่า มันจักสิว่าจังไดเนาะ
ปะบ่ได้อิหยังก็ได้เนาะ
ปะบ่ได้
เลยช่วงมันอันนี้ก็ โจ๊ะๆไปก่อน
โจะก่อน
นั่นแหละยังว่า
เสียงเวียกเสียงงานก็ได้
น้องก็ไปบอกทางผัวว่าขอเพิ่นก่อน
อืม
เออ
คือว่าเพิ่นอยากให้น้องลงไปกองให้มันหมดอันไม้ในหัวเรือนน้องหั้นนะเพิ่นอยากถมดิน
โอ
แล้วมันบ่มีผู้ลงไปมีแต่น้องเฮ็ดอยู่หั้น
้ โอ
แม่นไม้ให้ญ่ไม้หยังให้เพิ่นคือไม้เพิ่นส่วนหนึ่งหั้นก็ตกอยู่ดินวัดพี้เด้อ้าย
โอ
ไม้ตัวเก่าบ่นั่น
้
แม่น มีทางใช้ได้ใช้บ่ได้
อื
เออ
เพิ่นดุดลงไปโฮมกันมันรก
ม เนอะ
น้องก็ว่าบอกเพิ่นโลดว่าแปลงรถไถท่าว่าบ่อยู่เดะ
เออ
เมื่อยว่าแปลงรถไถท่าว่า
อืม
บัดของนางดำเด้ไผจะแก้ให้
เพิ่น
ของเราน่ะ
เลาอยู่แล้วเราอยู่ใกล้เด้ซะ
เอาล่ออยู่เอาเลย
เออ
แม่นเราอยู่คราวเดียวก็ฮอด
เออ
คือน้องคันอยู่ไม้หั้นก็บ่ปานใดยามถมแหละอยู่ชอกขี้เลื่อยมันหนักแรง
อืม
บางเทื่อก็แบก
เออ
<laughs> เพื่อสิเต็ม
จำเป็นเนาะ
แม่น
คันสิเว้าแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยคือทางน้องดำนี่ใครแน่เนาะอยู่ใกล้
โดย
เออใกล้ไม้ใกล้หยัง
อยู่ใกล้แล้วก็เราบัดอยู่ตัวผู้เดียวได้แน่บัด
แม่น
มันบ่ได้มีภาระหลายคือผู้เป็นเอื้อยนี่
คันว่าคัน เออ
คือเราเฮ็ดให้แหละของน้อยๆก็พอกินเรา
พอกุ้มแล้วแหละเนาะ
แม่นแหละ
เฮ็ดตามกำลังคันสิเว้ากันเนาะคันไปเฮ็ดใหญ่ซำเอื้อยก็บ่ไหวแล้วเราก็ผู้เดียว
ตามกำลังเรา
ผู้เดียว
อืม
ก็รักษายากแหล้วอยู่ไกลเด้ซะ
เนาะ
บัดคืออันผู้ทางผัวเจ้านี่แบบเงินเดือนนี่เป็นเดือนบ่เพิ่นให้
เว้าบ่ได้อ้ายเอ้ย
เอาเว้าบ่ถูก
แล้วแต่เพิ่นสิให้
แล้วแต่เพิ่นสิให้
โอ้แล้วแต่เพิ่นคิดเห็นเนาะอยู่นำเพิ่น
เราอยู่นำเพิ่น บางเทื่อก็บ่ได้เลย
เอ้า
เอ้า
จังว่าแท้
คือช่างว่าแทบบัดนี้เนาะ
เฮ็ดงานบ่ได้เงิน
เนาะ
เวลาเฮากินข้าวกินหยังนำเพิ่นสิบ่
หาเฮ็ดแนวใดซะ บ่แหละอ้ายเอ้ย
<laughs> เอ้า
คือน้องว่าหั้นแหละน้องน่ะเฮ็ดนำแม่เพิ่นผัวน้องน่ะเฮ็ดนำลูกเพิ่น
อืม
เพิ่นสิเว้าผัดอัน เฮาอยู่นำเพิ่น
เนาะเฮาอยู่นำเพิ่นเนาะคันสิเว้ากันเนาะเอาๆ
เว้าง่ายๆก็อาศัยอยู่นำเพิ่นเนาะ
แม่น
ตั้งแต่ใดมาแต่เราอยู่หั่นก็ได้
แม่นๆโดย
คือมื้อเช้านี่แหละอันน้องว่าอยากให้เพิ่นพักเลยว่าจั่งเฮ็ดครัวเป็ดนั่นแหละเพิ่นก็10
เฮ็ดแบบกันเองเลยนะ
อืม
โมงเพิ่นสั่งคนมารับเอาก็ได้ไปอ้ายเอ้ย
เออ
คือมื้อคืนนี่หั้นไปเอาไม้นำเพิ่น12โมงจึงได้กลับเข้ามาเรือน12โมงกลางคืน
เออ บัดเจ้าผู้อยู่เรือนอยู่ชานก็บ่ได้คิดย้านหยังติ
คันผีสางน่ะน้องบ่ย้านดอกน้องย้านแต่คนน้องนี่
เออ คนก็ไผสิมาแท้มันอยู่ห่างอยู่เด้ มันเรือนเพิ่นก็อยู่นี่อยู่เนาะ
อาศัยไปเพิ่งผู้อยู่ใกล้นี่แหละ
แม่น
แม่น
ทางนั้นก็เตือนกันอึกๆระบาดนี้ <laughs> เนาะ โอ้ย
เพื่อสิมาพ้อกันเนาะ
เออ
นั่นแหละ
เออ ได้ ถือว่าทางสาวทองมีก็ถือว่าหยุดก่อนพี่น้องเนาะไปเฮ็ดเวียกอยู่นะฮะทางน้องดำก็ถือว่ามื้อนี้ก็หยุดเวียกอีกโอ้ยไผก็มาก็แม่นหยุดนะครับได้ยินเพิ่นว่ามื้อนี้สิให้ทานให้แล้วว่าซั่นเนาะแต่ว่า
อืมเราอั่น
ยังติดไปเที่ยวอยู่
ยันละมาตอนแลงๆพู้นแหละ คำบ่อันนั้นเราก็สิหาผู้นั้นแหละช่วยผู้อันนั้นหั้นเด้
เออ ไผ
ผู้แม่น้องฟ้าใสหั้นเด้
โอ
ไป้นั่น
โอ้น้องผ้าใสเพิ่นนี่ยอมรับว่าเว้าเป็นเด้อ
โอ้
โอ้
เนาะ
เก่งว่ะ
เราเว้าเกลี้ยงได้
เออ
เราไปโรงเรียนเขาสัมภาษณ์เด้
โดย
เออ
ทางน้องผ้าใสเพิ่นว่านี่สาวดำเว้าซำหนึ่งมาเว้าหยอกเว้าเผยซำหนึ่งโอ้ยจังว่า
โอ้เก่งคักติ
<laughs> โอ้เกี้ยงบ่ร้อยบ่ร้อยเพิ่มน้ำเพิ่มตอนให้นะคันสิเว้าก็ได้
แม่นเขาสัมภาษณ์แล้วเป็นหยังเจ้าจั่ง
อ่า
แขวเหียน
อ่า
ตำกกไม้อยู่โรงเรียนเราอะ
อ่า ทางน้องผ้าใสเพิ่นน่ะเออ
แม่น นั่งลงติ ไป
อ่าอ่า
เฮือนไอ้หลังพู้
อืม
เจ้านั่นละนุ่งเครื่องไปโรงเรียน
เออไปเฮียนบ่ผู้นี่
ให้ไปส่ง
ไปส่งมันไปโรงเรียน
ไปนำเพิ่นหั้นแหละอ้ายเอ้ย
โอ
ก็ว่าชอกมาหาได้ก็สิไปช่วยน้ำมูกน้ำมันเพิ่น
ออ้กค่าน้ำมันบ่
โอ
อ่ะ
้
ขังน้องไว้บ่มีเวียก
โดยโดย แล้ว
โอ้ยลูกเอ้ย
เออเนาะเบิ่งเด้อประตูนี่มือเด้อ
เตะบักทึกเนาะ
อ่า ห่านแน่ แน่ เห็นได้บัดน่านไขบ่ได้ เรียบร้อยบัดนี้
แม่สิบ่ให้เบิ่งซะเด้อ
เออ
ไปเบิ่งเบิดสอง
โอ้ โอ
เป็นได้ใดบาท
้ยคือขี้มูกย่อยเป็นย่อยย่อยยำยางทีนี้บัดที่นี่
กินขนม
มันยามหนาวกินขนมหมูแห้ง
เนาะ
ถ่ากับเล็กน้อยได้บัดนี้
ปาดโต
อ่า
โอ้ได้ปลากระป๋องไผเอามาฝากนะเฮ้ย
ชาวดำมาวานนี้
เอาของสาวดำ
กินบ่ไอ้อะเพราะ
ของต้อน
ของต้นของฝากจากไทยเพื่อเราก็ได้เนาะ บ่ได้แม่นมาแต่ใกล้ๆได้
บ่ธรรมดา
เถือมาแต่ไกลอยู่เนาะ เออ ถือว่าเป็นจังได๋ชุดวานนี่ ได้จักชุดได้จักโตแหละ
น้องบ่นุ่งนี่แหละไอ้
เออแม่นบ่นี่ก็โอ
โดย
ได้ชุดใหม่บ่
้จังพ่อว่าแปลงโฉมเนาะ โอ
อืม้
สาวดำบ่ได้เอามาให้อีกบ่
นี่เอ้ยเพิ่นยังบ่ทันขึ้นมา
พอได้ยินแล้วว่ายังหลายเลยเนาะ เป็นชุดเป็นหยังพี่น้องเพิ่นฝากมาให้เนาะเลือกเอา
เลือกเอาเนาะ
อยากกินบ่ลูกหลาน
ตัวใดได้ก็เอาตัวใดบ่ได้ก็ คือว่าแหละ ปั่นผู้นุ่งได้
อยากกินอะไร
เฮานุ่งบ่ได้ก็ให้ผู้ใหม่นำ
มันเป็นป่าอะไรลูก กินบ่เบิ่ง
เราจะกินบ่
เพิ่นจะ
มันกินข้าวเที่ยงนะบ่
กินป่า
มาแม่ไปแกะให้ไอ้ถ่ายอยู่นี่เด้อ้
โอ โอเค
เฮ้ยลูกเอ้ยมา
<laughs> ไป แอบเนาะอยากแอบมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยแซ่บอีบักปีสิมากินเด้อ
ลูกลาบ่แอบเนาะ
เจ้าบ่สบายซ้ำบ่จักอะนะโอ้
ย่านแม่นอยู่
ไอ้บักปีสิมากินอันนี้อันนี้อันนี้
ย
ไอ้ชิมมาลูก
ตัว โอ้ยเนาะบ่กินซ้ำกำลังอ้าปากเจ้าบ่สบายบ่จัก
เห็นบ่สบายเพิ่นน่ะ
จะนอนบ่ตั้งแต่มาอยู่
อากาศหนาวอากาศเย็นสิ
แม่น
พี่ยังบ่ได้นอนเว้นจักเทื่อ
เออ
เพิ่นเคยนอนอู่อยู่พุ่น
เอาเจ้าบ่ได้เอาอูมาบ่ซะ
มีอยู่มีหยังมัดบ่
บ่
เอ
แท้
มื้อน่ะเพิ่นลืม
อ โอ้วิธีนอนเพิ่นบ่น่ะ
แม่ก็ล้างให้ใช่ไหม้
โอ
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย ไปซะเนาะมีแต่ว่าให้ทางอันสาวทองมีเพิ่น
กล่อมเนาะลูกนอนก่อน
กล่อมลูกกล่อมเต้านอนก่อนพี่น้องเนาะโอ้ ไปซะเนาะ ให้เพิ่นกล่อมลูกก่อนเนาะ
เอา
พี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยว หันหน้าหันตามาถามไทยทางนี้ก่อนเนาะ โธ่มันยังชอนพื้นกันยังไงนี่ รูปรวยแท้
ตะกี้เบยนะ
ถ่ายคลิปแล้วเป็นไร
บ่ไหวแล้วสบายดี
โอ้ยสบายดีสบายดี
อีกไม่ได้เลย
เป็นไงผู้สาวเจ้าบ่ได้มาได้
สบายดี ฮะ
<laughs> ผู้สาวเจ้าบ่ได้มาได้มื้อนี้
มาก็อย่าได้เนาะ
บ่ค่อยแท้นี่
มาก็บ่ได้กินได้แซ่บได้มันวะ
โม่ได้หยังเนี่ยเสีย
ฮะ
ทุเรียนบ่
ตำหุ่งเฮือยไปซั่นแหล้ว
<laughs> คือเดี๋ยวว่าได้ทุเรียนสิดอกเนาะ
มาว่าเพิ่นก็กินเพื่อได้อีกกันเนาะ
เราสิบ่มาบ่เนาะ เจ้าละมาแล้วจักบาดเจ้าบ่เฮือนแล้วบ่
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่อยู่
รถถีบก็บ่เห็น
บ่เห็น รถถีบก็เอาไปแล้วปั่นไปอันเล่นบุญ
บ่เราไปเล่นบุญ
แม่นประมาณตอนแลง
ตอนแลง
รอบค่ำๆแลงๆว่าซั่นเนาะ
สบายดีเด้
โอ
อ้
ยสบายดีโอ้คือคึมคักแท้มื้อนี้
ก็ขึ้นซุมื้อเลยแหละ
<laughs> คันถอดแว่นแจ้งบ่
เนาะ เออ
เอ้ยเนาะเป็นแน่นอนนะ
เจ้าอย่าถามจักเทื่อคำนั้น
โอ้ย น้อยคักกว่าหยัง
ข่อยถึกเรื่อยแล้วคำนั้นน่ะ
ถือกับบ่
ถึกเรื่อยแล้ว
ข่อยจนสิ้นข่อยกะ
เป็นยังคือใส่แว่นดำ
เออ
มืดบ่เห็นหุ่งบ่วะเอ้า จังถามเทศแล้ววะ
เออคันเบิ่นสิใช่
เข้าไปสิใช่แล้ววะ
นะ
ไปข่อยก็ทูบไป ข่อยบ่น่าถามเลยว่ะ
เออ
เงินซื้อเป็นตานี่ว่ะ
เออ
โอ้
เมื่อข่อยใช้เบิดมือได้นะบ่ได้เสียเงินตะกี้
เออ
อ้าวบ่ได้เ
เอา เอาลองเบิ่งดิ
เท่าไรเท่าไร
เป็นยัง
เท่าไร
เออ
แพงดอกกับดอก300,000ปลาย
300,000
390,000
ล่ำสิหาตื้ออีกแล้ว
ว่าแบบคนรวยบ่
บ่กล้าถือ
ว่าแบบคนรวยบ่ โอ้ยเนาะ เอาว่าสไตล์คนรวยก่อนติ
เดี๋ยว
อันนี้ก็10ปลายตื้ออันนี้ก็15ตื้อบ่
เว้าเด้อก็บ่จิต
เออ
พลังงานเบิดหลายครับ
เออฮู้แล้วเนาะว่าแบบนี้ก็เนาะ
จ่ายให้เบิดฟังงาน
เลิกกันหน้ามานี่
เออ
เอาใจ
ปวดแข้งๆเลยปวด
เออ
มานั่งนวด
เอามานั่งตั้งนี่ นวดแข้งนวดขาดอกเนาะ
เป็นแน่
เป็นอะไร
ไปนอนนา
นอนม่วนไปยัง
บ่
เพิ่นจังอ้างกันนะตื่นเพิ่นน่ะนะ
เออ
บ่ได้จะได้
อุ่นได้ โอ้น้ำใช่คักได้อุ่น
เฮาก็มีกันเฮาเห็นว่าอะ
เออ
ยืมไปนอนดงเด้อ
ฮะบ่มียังอีกอยู่
เอากันบ่คือบ่ใช่
ปวดเนาะ
เป็นของบ่แซ่นี่มันคักว่านะมันยังไง
ไม่เบิดไป
เอ้ยเนาะไปไปไปเนาะโอ้ล้มกันพอได้ยิ้มได้หัวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอตัวล่ำลาก่อนเนาะให้ทางบ่แซนไปเว้าไปล้มก็ได้พี่น้องเอ้ยขาคืออยากกันสั่นแหละ
เออ ได้ขาสั่น
มันมีสั่นมีสองมีสามเข้ามาแล้ว
มันสั่น ชินไปนะหิวข้าวหิวน้ำอีแล้วเนาะ ไปไปล่ำลาก่อนเนาะเอาสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเนาะไปพี่น้องล่ำลาก่อนผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะลาก่อนพี่น้องสบายดี